สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ลัตตี้จ้า ลัตตี้พากินพาเที่ยวจ้า เสร็จแล้วปลานิลยำตะไคร้ของเรา มากินกันเลยจ้า
ลุยเลยจ้ะ
พังทลายเหรอ <laughs> กินเลยจ้า มีวิธีทำอยู่นะจ๊ะ ไปดูในคลิปเลยนะจ๊ะ ปลานิลยำตะไคร้ของเรา โอ้ กินเลยจ้ะ ทำเสร็จเราก็ต้องมากินเนาะ
น้ำยำ
ทำเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาชิมนะจ๊ะ ปลานิลยำตะไคร้ อร่อยนะคะ เมนูแนะนำเลยนะนี่
เคยกินแต่สิบปีที่แล้วเนี่ย
อืม อืม กับ อืม <laughs> อร่อย
ไม่เป็นไร
อร่อยจนแลนนี้ แซ่บปะ แซ่บปะ เป็นยังไงก็แซ่บ
มันตักตะไคร้ใส่ด้วยนะคะมันจะอร่อย
น้ำกันกับเอ๋เก่าจ้ะ น้ำกัน จับ แนะนำไปจ้ะเมนูนี้ กินได้เบิดทุกส่วนเลยจ้ะ ปลานี้ก็ทอด แล้วเอาเนื้อมาทอด กรอบ ดูวิธีทำได้นะจ๊ะ ในคลิปนะจ๊ะ ถั่วทอด น้ำยำแซ่บมาก เผ็ดจัดจ้าน เมนูกินเล่น กินกับข้าวได้เลยจ้ะ กับแกล้มยิ่งแซ่บ กินกับถั่วทอดครับ กลมกล่อม เครื่องเยอะๆแซ่บหลาย อยากรู้ว่าเฮ็ดจั่งใด มีคลิปวิธีทำนะจ๊ะ เฮ็ดแล้วแล้วมานั่งกินให้เบิ่งเลย ว่าแซ่บส่ำใด ปลานิลสดๆกรอบๆ น้ำยำแซ่บๆ เปิดร้านอาหาร เป็นเมนูเนี่ยนำได้เลยจ้ะ รัตตี้เคยเปิดร้านอาหาร รัตตี้เลยเฮ็ดเป็น ครับ บ่เผ็ด กินบักม่วง เอ้ย บักพริก กัดไปพร้อม อืม ไปกินร้านอาหาร ยังบ่แซ่บปานนี้เลยสิบอกให้ เครื่อง เครื่องหลายๆ แซ่บเข้ากันคัก หอม หอมตะไคร้ ใบมะกรูด
โอเค หลับที่
อืม เขาสับลูกว่าเป็นหยังหรอก งูโทรมาเดี๋ยว เสร็จแล้ว ครับ แซ่บนะ
อืมอร่อย
พริกบ่เผ็ดปานใดเนาะ
อืมตักได้หลาย
มันบ่เผ็ดจัง คลุกกับน้ำ พังทลายหมดแล้ว <laughs> แซ่บฮะ ว่า
แซ่บเนาะ
หืม
แซ่บเนาะ
อืม เฮ็ดบ่ยากเลย มันคือทรงสิเฮ็ดยากซื่อมันเฮ็ดบ่ยากหรอกเจ้าบ่ สำหรับรัฐ
น้ำจิ้มน้ำอะไรนะวัตถุ
รัฐเฮ็ดอิหยังก็ง่ายเบิด
วัตถุดิบซื้อวัตถุดิบพร้อม ทำน้ำยำแซ่บก็โอเคละ
น้ำยำก็บ่มีหยังหลาย น้ำปูน้ำเอ้ย น้ำปลาบักนาว น้ำตาลปี๊บ ละลายน้ำร้อน แซ่บ ไม่ใช่หยังหลายก็แซ่บเนาะจะว่าบ่ เอาหม่องทอดมาทอดพร้อม ทุกส่วนของปลา กินได้เบิดเลยเด้อจ้ะ
กินได้เย็นหัว
เป็นฮอดได้ย้อนหัว ทอดกรอบๆ อืมหม้องคีบมันแฮ่งแซ่บ กินบ่เหลือแล้ว เนาะ อืมไปนั่งกินเนาะ ริมน้ำ บรรยากาศดีๆ ได้ปลานิลยำตะไคร้จานหนึ่งเนาะ ได้บรรยากาศคัก
โอ้ยคิพร้อม
อืมโออิชิ มีฟอง
แซ่บ
แซ่บจวดจัดฟาดบึ้ม
แซ่บ ที่บ้านถ้าเป็ดกินที่บ้านเขา
ไปเฮ็ดกินเนาะ
แม่นเป็ดกินที่ทง
แล้วให้สู้กิน
ปลานิ่งบ่ต้องซื้อ
ปลาหลายๆ เนาะ ติดใจกันเบิดแล้วแท้ล่ะ
ปลานิ่งปลานิ่งก็ตึกเอาอยู่นะ
ดันว่า อืม เจ็ดสู่พี่น้องกินอยู่บ้านเฮานั่งกินอยู่เถียงนา
วัตถุดิบไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ
ไม่ได้ซื้อมีครบทุกอย่าง
อืม ตะกงตะไคร้กับปลูกไว้เต็มอยู่แล้ว
อืมอืมบัดนี้เขาสิใส่มือเดียวเขากินเนื้อเบิดแล้วเขาพอ
ไม่ได้ตุนแต่เดียว <laughs> จะได้ตุนเนี่ยกินเนื้อกินเนื้อเบื่อ
<laughs> กินเนื้อเบิดเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ
แซ่บจ้ะ
ง่ายแซ่บอีหลีเนาะเกลี้ยงตับแป๊บเดียว
เดี๋ยวกับน้องบันแมงบงจ้ะ
อัน อยากรู้ว่าเฮ็ดแซ่บเฮ็ดจั่งใดไปดูในคลิปวิธีทำรัตตีแล้วจ้ะเด้อรัตตีวางลิงก์วางหยังบ่ทันเป็นบ่เป็นหยังไปเบิ่งคลิปง่ายๆง่ายๆสไตล์บ้านเฮาโลดเนาะเดี๋ยวค่อยๆพัฒนาฝีมือไปเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิจัดการเบิดเดะนี่บ่เหลือเดะนี่แต่ว่าขอหลังไมค์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปของลัตตี้นะจ๊ะถ้าชื่นชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลัตตี้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ลัตตี้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของลัตตี้นะจ๊ะบ๊ายบายไปแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้
บ๊ายบายค่ะ